แพทย์เฉพาะทาง บุคลากรทางการแพทย์ที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และทักษะเฉพาะทางสูง ที่คอยดูแลให้การรักษาผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บป่วยซับซ้อน ต้องการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเทคโนโลยีขั้นสูง ส่วนใหญ่ของแพทย์เฉพาะทางกระจุกตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลศูนย์ และศูนย์ความเป็นเลิศ โครงการพัฒนาแพทย์เฉพาะทางต้นแบบด้านการส่งเสริมป้องกันสุขภาพเพื่อเครือข่ายการดูแลที่ไร้รอยต่อ ค้นพบว่ามีแพทย์เฉพาะทางจำนวนหนึ่ง ที่ก้าวออกจากห้องตรวจโรค ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงของตนเอง เพื่อเชื่อมประสานและทำงานกับโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รวมถึงการลงชุมชนออกเยี่ยมบ้าน ขับเคลื่อนให้ระบบบริการสุขภาพของประเทศไทยไร้รอยต่ออย่างแท้จริง และนี่คือแพทย์เฉพาะทางต้นแบบ สิบสี่ ท่านแรกของโครงการพัฒนาแพทย์เฉพาะทางต้นแบบ ด้านการส่งเสริมป้องกันสุขภาพเพื่อเครือข่ายการดูแลที่ไร้รอยต่อ นายแพทย์อดิศรจงหมื่นวัย แพทย์ออร์โธปิดิก โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา แพทย์เฉพาะทางที่ให้ความสำคัญกับงาน Public Health ออกตรวจที่รพสต.อย่างสม่ำเสมอ พานักศึกษาแพทย์เรียนรู้ระบบการทำงานของรพสต.เพื่อความเข้าใจบริบทการทำงานของบุคลากรทีมหมอสอง และบริบททางสังคมของคนไข้ นายแพทย์นุกูลปุ๋ยสูงเนิน สูตินรีแพทย์ โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา นำเครื่องอัลตราซาวด์เคลื่อนที่ออกตรวจคุณแม่ตั้งครรภ์ในทุกรพสต.และเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรโรงพยาบาลชุมชน ด้วยการฝึกอบรมแพทย์ทั่วไปของรพช.ในเครือข่ายโรงพยาบาลเทพรัตน์ เพิ่มความสามารถแพทย์โรงพยาบาลชุมชน ลดความเสี่ยงผู้ป่วย แพทย์หญิงวิลาสินีแพงวงศ์ จิตแพทย์ทั่วไปโรงพยาบาลบุรีรัมย์ ก้าวออกจากโรงพยาบาลเพื่อวางแผนการดูแลผู้ป่วยจิตเวชร่วมกับฝ่ายปกครองและท้องถิ่นในชุมชน เพราะคนไข้จิตเวชไม่ได้ต้องการเพียงแค่หมอ แต่ต้องมีแรงสนับสนุนจากครอบครัวและชุมชน แพทย์หญิงปริยาพัฒน์ฉัตรเที่ยง อายุรแพทย์โรคต่อมไร้ท่อโรงพยาบาลบุรีรัมย์ เชื่อมต่อการดูแลคนไข้ระหว่างโรงพยาบาลบุรีรัมย์ โรงพยาบาลคูเมือง และรพสต.ผ่าน telemedicine ขับเคลื่อน service plan ให้เอื้อต่อการดูแลคนไข้ เอ็น ซี ดี เอส และ stroke ผ่านระบบเครือข่าย นายแพทย์ชัยวิวัฒน์ ตุงคเสรีรักษ์ แพทย์อายุรกรรมประสาท โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เริ่มทำ Stroke Fast Track กับรพช.ในเครือข่ายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก่อนโครงการของสปสช.นำยาไปให้แพทย์ในรพช.สอนความรู้และทักษะการฉีดยา เปิดกว้างให้ถามและปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และร่วมราวคนไข้ อีกทั้งลงพื้นที่ตรวจคัดกรอง คนไข้ที่รพสต.ในเครือข่ายทุกแห่ง นายแพทย์ชวลิตชยางสุข อายุรแพทย์โรคมะเร็ง โรงพยาบาลสุรินทร์ เพราะโรคมะเร็งต้องดูแลกันยาวนาน คุณหมอจึงให้ความสำคัญกับการผูกมิตรกับผู้ป่วยและครอบครัว เพื่อลดช่องว่างระหว่างกัน วางระบบ telemedicine ร่วมกับรพช.เพื่อให้คนไข้ไม่ต้องเดินทางไกลเข้ามาถึงโรงพยาบาลจังหวัด แพทย์หญิงณดาจันทไทย แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ออกจาก safe zone ห้องตรวจในโรงพยาบาลไปหาคนไข้ถึงบ้านและชุมชน จัด Family Meeting กับครอบครัวผู้ป่วย ร่วมกับพยาบาลชุมชน และทีมงานเทศบาล วางระบบการดูแลผู้ป่วยแบบเป็นเครือข่าย ก้าวข้ามจากการเป็นหมอฟื้นฟูในโรงพยาบาลสู่การเป็นหมอในชุมชน แพทย์หญิงเพียงฤทัยริรัตนพงศ์ สูตินรีแพทย์ โรงพยาบาลสุรินทร์ แพทย์ที่ยึดผู้ป่วยเป็นตัวตั้ง ปรับเวลาการทำงานเพื่อให้สะดวกกับการเดินทางของผู้ป่วย วางระบบฝากครรภ์ที่คลินิก เอ เอ็น ซี ในรพช.พานักศึกษาแพทย์ออกตรวจที่รพช.ทุกเดือน คนไข้ได้รับความสะดวก นักศึกษาแพทย์ได้ความรู้ นายแพทย์สุรชัยสิริพรอคุณศิลป์ ศัลยแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่น หมอผู้ใช้เวลาว่างทุกวันจันทร์และวันพฤหัส ไปผ่าตัดแบบสองกล้องทางเดินอาหาร ให้คนไข้ที่โรงพยาบาลน้ำพอง คนไข้ไม่ต้องเดินทางไกล ทีมผ่าตัดโรงพยาบาลน้ำพองได้พัฒนาศักยภาพ นายแพทย์วัชระวิรัตยาภรณ์ แพทย์อายุรกรรมประสาทโรงพยาบาลหาดใหญ่ อบรมดูแลผู้ป่วยสโตรกเบื้องต้นให้กับคนในระบบ ตั้งแต่อสม.ไปจนถึงอาสาสมัครมูลนิธิ เพราะ หก ชั่วโมงแรกของคนไข้สำคัญที่สุด จะรอให้ถึงมือหมอไม่ได้ เป็นแพทย์เฉพาะทางที่มีทักษะการสื่อสารเป็นเลิศ ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ย่อยสโตรกจนคนทั่วไปเข้าใจได้ แพทย์หญิงสราพรมัธยาตอายุรแพทย์โรคไต โรงพยาบาลพุทธโสธร และประธาน Service Plan ไตระดับเขต ทำงานเชิงรุก พัฒนา ซี เค ดี คลินิกในโรงพยาบาล และลงเยี่ยมบ้านร่วมกับรพสต.ริเริ่มการสร้างพยาบาลล้างไตช่องท้อง และ ซี เค ดี Mini Manager เพื่อให้การส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลสู่ชุมชนราบรื่นปลอดภัย นายแพทย์โตนนาการขุนโหน แพทย์ออร์โธปิดิก โรงพยาบาลชัยภูมิ หมอกระดูกผู้มีนโยบายส่วนตัว ว่าผู้ป่วยกระดูกสะโพกหัก ต้องได้รับการรักษาครบวงจร จากการรักษาในโรงพยาบาล สู่การดูแลฟื้นฟูโดยสหวิชาชีพในชุมชน คลินิกรักกระดูกจึงเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของผู้ป่วย แพทย์หญิงพิชานันท์ คู่วัจนกุล กุมารแพทย์โรคเลือดและมะเร็ง โรงพยาบาลอุดรธานี พัฒนาระบบเพื่อให้เด็กป่วยทาลัสซีเมียสามารถรับการรักษา รับเลือด และยาขับธาตุเหล็กที่รพช.ได้อย่างครบวงจร จัดการฝึกอบรมและดูแลคนไข้ทาลัสซีเมียให้กับครอบครัวและผู้ป่วย เพื่อเพิ่มความรู้และทักษะในการดูแลผู้ป่วยและเพื่อให้เด็กทาลัสซีเมียได้มีสังคมและรับพลังซึ่งกันและกัน แพทย์หญิงขจีวรรณ ศิวมาศ จิตแพทย์ทั่วไป โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก ออกตรวจผู้ป่วยในรพช.ทุกสัปดาห์ และคอยให้คำแนะนำแพทย์และทีมงานที่รพช.เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยจิตเวชเปิดกว้างพร้อมรับทั้งคำถาม คำแนะนำ และคำทักท้วง พานักศึกษาแพทย์ร่วมลงพื้นที่ออกตรวจหน่วยคัดกรองสุขภาพจิตและยาเสพติดของจังหวัดพิษณุโลก จากแพทย์เฉพาะทางต้นแบบ สิบสี่ ท่านในปีแรก จะเติบโตขยายเมล็ดพันธุ์ เพื่อสร้างเครือข่ายแพทย์เฉพาะทาง เพื่อการดูแลสุขภาพไร้รอยต่อให้กับประเทศไทยต่อไป
ผมก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับทุกเครือข่ายนะครับในการที่จะไปผลักดันสิ่งดีงาม แล้วก็เรียนรู้ร่วมและสร้างมิตรภาพเพิ่มขึ้น ทั้งกับแพทย์เฉพาะทางเอง กับแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน กับหมออนามัย ตรงนี้จะเป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นครับ